ไม่หรอกมั้ง ยังไม่น่ามีตัวใหญ่โผล่มา เฮ้ย มีใครบางคนว่าไว้ ถ้าเราอยากจะเป็นนักข่าวภาคสนามที่ดี เราก็จำเป็นที่ต้องเข้าไปในพื้นที่ที่มันเสี่ยงกันบ้าง เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะวันนี้กลับมาพบกับผมเกิร์ลแบ็กชูเตอร์กันอีกเช่นเคยนะครับในวันนี้ก็ ในสุดก็ได้กลับมานะหลังจากที่ห่างหายกันไปนานจากเรื่องเกมนั่นเองนะครับนะอันนี้ก็จะกลับมาเต็มตัวละนะในวันนี้อยู่กับเกม The Headliner ที่เราจะต้องรับบทเป็นนักข่าวภาคสนามให้เรานั้นเข้าไปถ่ายทำรูปภาพนะไปถ่ายรูปภาพในเหตุการณ์ที่มันผิดปกติผิดแปลกเหตุการณ์เหนือธรรมชาติต่างๆ แล้วเราจะได้พบเจอกับอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะเล่นเป็นเดี่ยวก่อนนะจริงๆเกมนี้มันสามารถเล่นกับเพื่อนได้แต่วันนี้ผมจะเล่นเดี่ยวก่อนโอเค เดี๋ยวผมจะทำการ create ห้องขึ้นมานะ create session ก่อน อันนี้ผมเคยเล่นไว้แล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเป็นตัวใหม่เลยนะ custom ก่อน custom ผมจะเล่นคนเดียวนะ ระดับเลเวลผมจะเริ่มไล่ตั้งแต่1กะโหลกขึ้นไปเรื่อยแต่ว่าจริงๆน่าจะได้แค่3กะโหลกเพราะว่าตั้งแต่4ขึ้นไปเนี่ยจำเป็นที่ต้องเล่นหลายคนเพราะมันใช้แต้มเยอะมากนะครับนะ อันนี้เพื่อความท้าทายผมจะปรับพวก ค่า HP ค่า Stamina ลงให้มันอยู่ในระดับปกติ ปกติของเกมนี้จะอยู่ที่ประมาณอย่างละครึ่งเนาะ Start Money Start Money อ่ะเอาเป็น0เลยแล้วกันนะเราเป็นเด็กใหม่นะผมเพิ่งหัดใหม่นะผู้รอดชีวิตเหรอจำนวนผู้รอดชีวิตเอาเป็นจำนวนมากแล้วกันนะจะเจอคนเยอะหน่อยจำนวนทหารที่เข้ามาก็จำนวนมากจำนวน trap เป็น default ไม่เยอะไม่มากเกินไปเพราะว่า trap เกมนี้แม่งโหดมากทีเดียวตายเลย <laughs> นะแล้วก็สัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ ให้ spawn ยังไง spawn บ่อยๆหรือว่าไม่ต้องเอาเป็นบ่อยๆก็ได้จะได้เจออะไรที่มัน ท้าทายหน่อย friendly โอเคกด host ไปเลยนะจ๊ะนะ โอเคเดี๋ยวเกมนี้มันเลือกตัวละครได้ผมจะเลือกตัวละครที่มันมีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับผมตอนนี้อ่ะ press 3อันคืออะไรเราสามารถทำงานผิดพลาดได้3ครั้งหรือคือเราสามารถตายได้3ครั้งหรือว่าทำแต้มได้ ไม่ถึง3ครั้งก็ได้แต่ว่าคือภายใน3ครั้งต้องให้ได้แต้มตามจำนวนที่กำหนดอยู่ทางมุมขวาบนอย่างที่เห็นนะครับในตอนนี้ก็คือ 0/1,500 เดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนหน้าตัวละครก่อนนะตอนนี้ตัวละครของเราเป็นตัวไหนวะ เป็นตัวนี้รูปร่างหน้าตาที่เหมือนผมที่สุดตอนนี้น่าจะเป็น เอาเป็นตะลุงคนนี้แล้วกันนะโอเค แล้วก็ back กลับไป โอเคนี่เราสามารถซื้อของได้แต่ว่าเราไม่มีเงินนะครับเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับว่า ของที่เรามีนะของที่เราสามารถซื้อได้มีอะไรมีคาเมล่ามีกล้องปกติ1อัน นะสามารถถ่ายได้10รูปมีไฟฉายสามารถใช้ได้3นาทีนี่เป็นไฟฉายปกติต่อมาเป็น Pro Camera ถ่ายได้7รูปแต่ว่าจะเพิ่มสกอร์คะแนนของรูปภาพให้เรา 30% แล้วก็ต่อมาเป็น Pro Flashlight Pro ไฟฉายที่มีคุณภาพดีขึ้นมาหน่อยแล้วใช้ได้5นาทีแท็บวางกับดักให้ เวลา monster มาเหยียบเนี่ยมันจะหยุดชะงักอยู่ชั่วคราว Walkie Talkie อันนี้ใช้คุยกับเพื่อนในเกมได้นะฮะแล้วก็อันนี้กระเป๋า backpack ปกติเพิ่มช่องเก็บ 2 ช่อง เราจะมีช่องจำกัดนะ ต่อมา Big Backpack กระเป๋าที่ใหญ่ขึ้นเพิ่มเป็น 3 ช่อง ต่อมา Helmet ก็คือตัวหมวกนะจะเพิ่ม 25% HP ของเรา แล้วก็ Sport Shoe รองเท้าตัวนี้ จะเพิ่มความเร็วให้เรา 10%แล้วก็เพิ่ม Stamina ให้เรา 25% Ranger Boot อันนี้รองเท้าบูทของพวกทหารนะอันนี้บวก 25% HP ตัวไหนดีก็เลือกเอานะเป็น Zoom Camera Zoom Camera จะทำให้เราถ่ายรูปได้ไกลขึ้นนะก็คือถ่ายได้ 7 รูป แล้วก็ซูมได้ไกลขึ้นแล้วก็บวก 5 คะแนนในการถ่าย ต่อมา HD Camera คุณภาพของรูปภาพจะอยู่ในระดับที่ drop ลงจากปกติเล็กน้อย แต่ว่าเราจะสามารถถ่ายภาพได้มากขึ้น แล้วก็บวกคะแนนอีก 10%ต่อมา Flashy Camera ตัวนี้เราเวลาเราถ่ายรูปเนี่ย มันจะมีความสว่างมากขึ้นทำให้ภาพมันเห็นชัดนะถ่ายได้ 10 รูปแล้วก็บวก 10 คะแนนนั่นเองนะครับตอนนี้เราซื้ออะไรไม่ได้เลยนะเนื่องจากว่าไม่ได้เซ็ตเงินเอาไว้ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่เขาให้เรามาตั้งแต่ต้นนะสำหรับผู้เล่น 4 คน สามารถจอยห้องได้ 4 คนหรือเปล่าไม่แน่ใจถ้าจำไม่ผิดนะผมจะเอาไปแค่ 2 ชิ้นนี้ก็พอ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับชึบชึบชึบเลื่อน scroll เมาส์นะเวลาจะเปลี่ยนกล้อง อันนี้กดคลิกขวาเป็นเข้าโหมดถ่ายรูปแบบนี้ เราสามารถเปลี่ยนกล้องได้สลับกล้องแบบนี้นะ เป็นโหมดเซลฟี่กดตัว R นั่นเองนะครับ โอเคไปเดี๋ยวไปดูกันเลยเลเวลแรกไม่น่าจะยาก let's go ไป มีอะไรบ้าง เลือกสถานที่ถ่ายคือไอตัวเขียวๆอย่างนี้ให้เราเข้าไปอ่ะโอเค มาที่ Arthur Square นะฮะ Arthur Square จัตุรัส Arthur ระดับความเร็วอยู่ที่เลเวล1กะโหลกนะมาดูซิว่าทำงานวันแรกเราจะเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะพอลงจอดแล้วไปเรามีเวลาจำกัด 10 นาทีนะก่อนที่จะออกจากพื้นที่นี้ โอ้โห มาถึงต้อนรับกูงี้เหรอเสียงมาจากไหนวะ เดี๋ยวนะ เสียงมาจากไหน ผมว่าผมได้ยินเสียงเต็มๆเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวเราต้องเข้าไปทางฝั่งนู้นนะ จริงๆปีนบันไดขึ้นไปก็ได้ แต่ว่าผมสงสัยอย่างว่ามันเสียงอะไร อันนี้มีผู้รอดชีวิต อันนี้จะถ่ายรูปเขาหรือไม่ถ่ายก็ได้นะ เรามีจำกัดอยู่ที่ 10 รูประดับ1กะโหลกไม่น่าจะมีอะไรมากครับ แต่เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอะไรวะ โอเค เดี๋ยววิ่งไปเลยแล้วกัน stamina อยู่ทางซ้ายบนนะฮะ โอเค เข้าไปทางประตูสีเขียวตอนนี้มีให้เลือกอยู่ 2 ที่Charlotte Bank อันนี้เป็นธนาคารเหรอ เซโรตาไซโรตา อ่านว่าอะไรไม่รู้ไม่แน่ใจแต่ผมเข้าไปตรงนี้ดีกว่า เข้ามาตรงนี้จะได้เปรียบนิดนึงคือเวลาออกมามันจะมีตัวต้อนรับเรา <laughs> นะฮะอ๋อแล้วก็ หลังจากที่ผ่านไปประมาณ5นาทีนะเกมนี้มันจะมีเหตุการณ์พีคเกิดขึ้นโอเคเข้าไปข้างในกันเดี๋ยวกด E ค้าง มีใครมาต้อนรับฉันไหมไม่น่ามีโอ้มีหนู ถ่ายรูปอย่างนี้ได้ฮะแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันคะแนนน้อย สำรวจให้ทั่วเลยฮะว่ามีอะไรบ้าง หมั่นไส้ขอถ่ายรูปนาที มีเลือด จริงๆเนี่ยมันทำ damage เราได้นะ ก็ถ้าเดินก็ระวังหน่อยนึง แต่ผมอยากได้พวกตัวใหญ่ๆ มันจะวิ่งใส่กูไหมเนาะวิ่งใส่กูไหมเนาะ
Gah!
ฮะ
Are you trying to kill me before they do?
อ๋อผู้รอดชีวิตตัวนี้เป็นรังไซโลเป็นรังของพวก monster ถ่ายรูปแบบปึ๊บ เราก็ได้คะแนนออกมาแบบนี้Outer world คืออะไรคือสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกอันนี้เป็น trap นะฮะเป็นหนึ่งใน trap แต่ว่าทำไมตัว โอ้ยวิ่งชนกู หนูเวน ชนอีกรอบดิวีถ่ายรูป ชนนี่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  มันไม่ชนเว้ย อย่าชนกู <laughs> เนี่ยผมพยายามให้มันชนเพื่อรอดชีวิตจริงๆ ได้ไหมโอเคได้อยู่ โอเค เดี๋ยวเดินล่อให้เขามาติดตรงกับดักได้เปล่าไม่รู้เดี๋ยวลองดูนะ มาเนี่ยมาเนี่ยเดินมาเนี่ย เดินตรงมา ไม่โดนอ้าวโดนโอเคสวยขอบคุณครับที่เป็นเหยื่อ <laughs> มัน simple ตรงไหนวะเนี่ย ลองน่าลองทองถ่ายไกลให้เห็นแถบด้านบนด้วย มันไม่ใช่กล้องซูมฮะมันก็เลยถ่ายได้แบบนี้ โอเค แต้มต่ำมาก เดี๋ยวไปที่อื่นกันเดี๋ยวแต้มเพิ่มขึ้นข้างบนได้ไหม เข้าไม่ได้ต้องเดินเอาอย่างเดียว มีอะไรไหม ไม่น่ามีเงียบมีแถบ โอ้นี่เห็นชัดเลยเว้ยเดี๋ยว เหมือนได้ยินเสียงหนูเวน โอ้ยคะแนนน้อยจังเลยอะ string tab อะไรอะไรอะไร อ๋อ อ้าวไม่โดนแม่งเอ้ยหนี มันหนีกู <laughs> เสียฟรีเลยหนึ่ง โอ้ขาดทุนเลยเมื่อกี้ อันนี้เป็น theater ใช่ไหมเนี่ยโรงภาพยนตร์ หรือเปล่าวะ มันแค่ระดับเลเวล1ครับมันก็เลยไม่ต้องอะไรมาก แต่ว่าภาพมันจะมืดหน่อยนึง มีลังอยู่แล้ว เหมือนได้ยินเสียงระเบิดเมื่อกี้ โอเค ฮัลโหล ไปและจ้า จะ5 นาทีเดี๋ยวออกไปถ่ายข้างนอกก่อนเลยแค่3รูปเอง ไอ้หนูเวนมานี่นำทางไปดิ อีกแล้ว ต้องหลบก่อนไอ้ตัวนี้มันชนเราได้ เหลือ2รูปไม่นะ ไปไปรีบไปรีบไปออกไปข้างนอกดีกว่า อุ้ย สวัสดีเราสามารถหยิบได้ใช่ไหมโอเคไปกลับ หิ้วไปด้วย <laughs> หิ้วไปไม่ได้ทำอะไรเผื่อมีกับดักอะไรเงี้ยเราก็สามารถโยนได้ ไปข้างนอกดีกว่าน่าจะมีตัวดักอยู่มั้ง อ๋อเลเวล1ไม่มีตัวดักฮะ หรือเปล่าวะ อ๋ออันนี้เป็นท่อกับดักนะถ้ามีควันขึ้นอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันจะพเยอะออกมานิดนึง เดินก็ระวังนิดนึง ตัวแม่งมันเริ่มเลยแหละเดี๋ยวอ้อมกัดไม่ไหว ฉันเห็นอะไรฉันเห็นอะไร ขอถ่ายขอถ่ายอย่าพึ่งอย่าพึ่งฆ่าอย่าพึ่งฆ่าขอถ่ายก่อน มันจะมีประเภทหนึ่งที่ได้คะแนนเยอะๆคือเหตุการณ์ที่โดนฆ่าเนาะ โอ้เวรกรรมมาหากูแล้ว เฮ้ย โอ้โหเต็มหน้าเลยกู ขาขาดไปแล้วจ้า กูขอโทษกูขอโทษอย่า ไปไหนแล้วไปไหนแล้วโอ้แม่เจ้าโว้ย ออมก็ได้ โอ้อยากเห็นสภาพตอนนี้เลยเหลือเกิน แสดงว่ามี2ตัวอยู่ข้างล่าง ขอเช็คสภาพตอนนี้ตัวเองดิมีอะไรขาดขาขาดครับ <laughs> ขาขาดไปข้างหนึ่งครับ <laughs> บ้าบอ ใช่ไหมแสดงว่าข้างล่างมี2ตัว1มึงขึ้นมาหากูไม่ได้หรอก หรือเปล่า ขึ้นมาได้หรือเปล่า มึงขึ้นกูลงนะ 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 <laughs> ขึ้นมาได้หรือเปล่า ผมไม่เคยเจอเหตุการณ์ที่มันปีนขึ้นมาหาเว้ย แต่ไม่น่าจะขึ้นมาได้หรอมั้ง โอเค ขึ้นมาไม่ได้ มันไปไหนแล้วอ่ะ อ๋ออยู่นู่น โอเค เหลือพลังอีกนิดหน่อย เอาไปล่อได้อยู่มั้ง เออเชิบเออเชิบลงไป เอาไง เอาไง มึงตีกูโดนเปล่ามึงตีกูโดนเปล่า โธ่ตีกูไม่โดนกระจอก <laughs> เฮ้ยเหลืออีก2 นาทีแล้วกูจะลงไงเนี่ย ตรงนั้นมี1ศพ อยากได้รูปมันจังเลยอ่ะ อยากรู้ตอน action คะแนนน่าจะไม่ถึงอ่ะเนี่ย 1,500 เพราะว่าแต้มมันน้อยฮะ แล้วมึงบังทางกลับกูด้วย เยี่ยม กูขึ้นกลับ เฮ้ยมึง <laughs> เดี๋ยวมึงกูเห็นอะไรแป๊บๆอ่ะนายลงได้ละ ถ้าหลบบนรถจะพ้นไหมวะเนี่ย โอ้นี่ไงมีศพจริงๆด้วย อะไร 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 โอ้ยกูวิ่งไม่ได้ กูลืม กูขาขาด กูขาขาด อย่า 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 โอเคกลับแล้ว bye bye see you <laughs> แต้มน่าจะไม่ถึงนะฮะ ต้องมาดูกันว่าจะได้กี่แต้มนะ มันเต็ม 1,500 ไง แต่ว่าเรามีโอกาส3ครั้ง ไหนดูดิ ได้กี่แต้ม โอ้ย โอเค กลับมาสภาพ ปกติขากลับมาแล้ว1ข้าง โอเค ไหน มาเช็คซิ ผลสรุปคือยังไงครับ Top Photo คือรูปที่มันตบเรา 130 แต้ม แต้มไม่น่าถึงวะ อันนี้ก็130 แต้ม อันนี้ 199 แต้มเลยเหรอ คะแนนมันอยู่ไหน อันนี้ 250 แต้ม อ๋อ ตอนถ่ายพวกนี้ เฮ้ย อันดับหนึ่งได้เท่าไหร่วะ 200 ไม่ถึงอยู่ดี แต่ว่าเรายังมีโอกาสอยู่ นะ ได้ 1,000 แต้ม ไปถ่ายอีกรอบไปได้ละ โอเค ไปต่อกัน ไม่ได้เงินใช่ไหมเนี่ย ยังไม่ได้เงินครับ ไปอีกรอบนึง เล่นคนเดียวมันลำบากอย่างเงี้ย มันต้องหาแต้มคนเดียว กลับมาที่เดิมกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ ครั้งนี้เราน่าเก็บไม่ยากนะ รอบนี้น่าเก็บไม่ยาก เพราะว่าขาดอยู่แค่ไม่กี่แต้มเอง นะ ขาดอยู่ประมาณ 400 แต้มโดยประมาณ อันนั้นมีคนวิ่ง มีคนวิ่ง เดี๋ยวเมื่อกี้เราเข้าไปใน theater แล้วรอบนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่แบงก์กันบ้างธนาคาร ใครมันกรีดอัดหูเนี่ย <laughs> อันนี้ปีนได้นะจริงๆ ที่ผมไม่ถ่ายทอดไอ้พวกแท็บกับดักอะไรอย่างเงี้ยเพราะแต้มมันค่อนข้างที่จะน้อยนะฮะโอเคเดี๋ยวเข้าไปที่ธนาคารกัน โอ้โหแม่งยังมืดเลย เห็นอะไรแวบๆเมื่อกี้ เอ๊ะเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรแวบๆนะ <laughs> ชึบชึบมองซ้ายแลขวาดีๆ โอ้มืดจัด ธนาคารแน่บ่นี่ มีใครบางคนว่าไว้ว่าทางที่เร็วที่สุดคือทางตรง แล้วทาง เอ๊ เสียงกับระเบิดมาจากไหนวะ ข้างล่างก็ไม่มีอะไร โอ้ยเล่นคนเดียวมันเปล่าเปลี่ยวหัวใจ มีแท็บอยู่ตรงนี้หนึ่งแท็บ ถ่ายไปก็ไม่ได้แต้มไม่ถ่ายแล้ว แต้มมันน้อยไม่อยากถ่ายจริงๆเนาะเฮ้ย ฮัลโหล ลู ลู อยากกินกูเหรออยากกินกูเหรอมานี่มานี่มานี่มึงขึ้นมา แน่จริงขึ้นมา เออแน่จริงมึงตรงมา มานี่แน่จริงมานี่ มาตรงมา สวย เรียบร้อย <laughs> สามารถเล่นแบบนี้ได้ฮะ <laughs> ถ้ารู้จักวางแผนหน่อยได้ถ่ายได้รูปสวยๆเยอะเลยนะแต่ว่าโอเค เนี่ยกล้องมันมุมแคบมันไม่ใช่เลนส์วาย เพราะฉะนั้นไปต่อ อะไรวะเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ เสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะ เสียงอะไร
Latest news from our White House correspondent.
แม่งเล่นคนเดียวแล้วหลอนจัดเลย <laughs> มีอะไรวะ
Fortunately, the president was able to escape on Air Force One earlier in the day.
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งนะกูเพิ่งได้ 3 อ๋อผู้รอด ชีวิตโอเค
We still don't know whether he made it to the
ถ่ายหน่อย
He will meet with.
โอเค ผู้รอดชีวิตได้แค่49แต้มเองอ่ะก็เลยไม่ค่อยอยากถ่ายมัน ถ้ากูเอียงหัวตามทำไมเนี่ย <laughs> ไม่มีอะไรนะตรงนี้โอเคยังเหลือเวลาถมเทปะ สำรวจต่ออีกนิดนึง จริงๆอ่ะแต้มพอนะอ๋อระเบิดอยู่นี่ ตามมาไหมตามมานะ หาย เสียงอะไรวะ ระเบิดระเบิดระเบิดอยู่ตรงนี้ ตามมาดิ ทำไมใจกูเต้น อ๋ออยู่หน้าอยู่ใกล้อันตราย อาทิเช่นระเบิด เดินตรงมานี่เออสวย เรียบร้อย
How or why the aliens arrived on planet Earth.
โอเคต่อไป
The situation appears out of control at the moment. Military has been.
ด้านนอก ว่าไง Stalker โชคดีมือไว <laughs> Stalker ถ้ามันวิ่งอยู่ต่อหน้าเราไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราหันหลังให้มันอ่ะมันจะกระซวกเรา โอเค5ทีไม่มีใครดักนะ1ไม่มั้งไม่น่าใช่ โอเคไป เพิ่งยังหนึ่งกระโหลกโอ้ จริงๆอยากโดนให้ดูมากเลยนะแต่ว่าไม่คุ้ม <laughs> เพราะว่าคือแต้มอะถ้าเสียแล้วมันเสียเลยผมอ้อมแล้วกัน เฮ้ยโย ใคร มึงเหรอ มึงเหรอมานี่ดิ แม่ ยืนโชว์ตุ๊ดเป็นบอยแบนด์เลยนะพระคุณ เอ๊ะหรือมีกี่ตัววะ กูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยว ถ่ายบุญเนี่ย เซลฟี่ไหม <laughs> มันเซลฟี่ไม่ได้มันไก่ โอ้ frame rate ฉัน เฮ้ยกดโยนกล้องทิ้งทำพรื้ เซลฟี่ ไปดีกว่า frame rate drop มากเลยตอนนี้ ไอ้พวกเม็ดพายุเขาเรียกเม็ดหิมะมันตกมาแล้ว frame rate มันหลบ frame rate มัน drop <laughs> มันหลบคืออะไรวะ เหลือเท่าไหร่เหลืออีกหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งไม่ได้มีอะไรแล้วมั้งไปกลับเลยก็ได้ เดี๋ยวเวลา ไปเช็คคะแนนกันยังไงก็ได้แน่นอนอยู่แล้วโดยเฉพาะไอ้รูปที่ มอนตอนนั้นมันโดน trap อะได้คะแนนสูงแน่นอน มาดูกัน อันนี้เป็น Hive นะเป็นรังของพวกมัน148แต้มอันนี้บอยแบนด์พ่อหนุ่มบอยแบนด์ของเรานะฮะ195แต้ม อันนี้พ่อหนุ่มเทสดีนะฮะ342แต้ม อันนี้ ตัวอะไรไม่รู้นะ300แล้วก็ตอนนี้ตอนที่มันโดนแฉบอีก400คะแนนเกินแน่นอน นะ ปึ๊บ อันนี้ก็เราจะได้เงินมาทั้งหมด 1,590 เอาไปซื้อของได้แล้วก็ จะได้โอกาสเพิ่มเป็น3ครั้งเหมือนเดิมแต่ว่าแต้มจะเพิ่มขึ้นในรอบนี้เป็น 2,500 แต้มผมว่าผมซื้อของหน่อยดีกว่ามีอยู่100เหรียญเวรกรรมเมื่อกี้ไม่ใช่เงินนี่หว่าได้เงินมา100เหรียญ100เหรียญซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย โปรคาเมล่ามันน้อยอ่ะ แต่ว่ามันได้คะแนนเพิ่มขึ้น 30% ไง เอาเป็นอะไรดีอ่ะ ผมเอาเป็น SD Camera แล้วกัน100พอดีนะจะถ่ายรูปได้เยอะๆหน่อย SD Camera ตัวนี้มา ต้องทิ้งตัวเก่าก่อน โอเค ถ่ายได้15รูป ไป รอบนี้จะเป็นที่ไหนนะไม่น่าใช่ที่เดิมแต่ผมจำชื่อไม่ได้ว่าเป็นที่ไหน Little Plaza คะแนนความยากอยู่ที่ระดับความอันตรายอยู่ที่1กะโหลกครึ่งโอเค 2,500 แต้มเหรอ <laughs> ยากอยู่นะเอาจริง ถ้าจะเอาแบบชัวร์ก็ต้องเป็น200แต้มอัพแต่ว่ายากจริง เอ๊ะ ตรงนี้มัน ไม่หรอมั้ง ยังไม่น่ามีตัวใหญ่โผล่มา เฮ้ย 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 <laughs> หาที่หลบกัน <laughs> เฮ้ยมีตึกให้กูปีนไหมเนี่ย โอ้ยอุ้ย เดี๋ยว โผล่มาตั้งแต่1:30เลยเหรอ เอ้ยอยากปีนตึกอ่ะมีตึกให้ปีนไหม อยากได้ภาพสวยๆถ้าเอาจริงๆถ้าเกิดโอ้โห อันนี้ถ่ายได้ปะเนี่ย ไม่ได้ <laughs> ได้น้อยหนึ่ง เฮ้ยต้องการปีนตึกมากเลย ถ้าปีนตึกอาจจะได้ภาพสวยๆเยอะเลยอ่ะ โอ้ stamina หมด อย่าเพิ่งหันมาหากู กูหาตึกก่อนโอเคเจอละเจอตึกละ อย่าประพฤติ โอเคคะแนนกูถึงแน่นอนรอบนี้ <laughs> คะแนนถึงแบบไม่ต้องลุ้นเลย เฮ้ยมึงให้โอกาสกูหน่อยดิ มึง ถ้ารถทับคือทีเดียวตายห่าเลยฮะก็เลยพยายามหลบเลี่ยง อย่านะ โอ้โห โอ้โห พี่ชิวไปปะ พี่ชิวไปพี่คนขับฮอ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย ตึกมันปีนได้ไหมอ่ะ น่าได้นะ เดี๋ยวรอไปไกลก่อน เดี๋ยวผมจะวิ่งไปเลย ไอ้บ้าหนึ่งกะโหลกครึ่งเจอเหรอ อยากขึ้นที่สูงอ่ะอยากได้ภาพสวยๆ ชิบเอ๊ะ มือนี้ก็ตาดีเฮ้ยทหารป่ะน่ะ เฮ้ยทหาร จริงด้วยทหาร ยิงโชว์หน่อยดิ โอเคสองช็อตสวยๆ อย่ายุ่งกับกูเลย กูแค่มาถ่ายรูป ยิงกันไปยิงกันไป ยิงกันไปเลย กูรอดูอยู่ มันเห็นไม่ชัดอ่ะ แล้วทหารถือปืนไปแบกปกไอ้ฉุยทหารแบกปืนถือปูนบอกแบกปืนอะไรวะเนี่ยพูดไม่ถูกลิ้นเหรอวะถ้ามันมีปืนมันไม่ยิงอ่ะผมต้องไปใกล้ปะวะ แล้วแต่ว่าตึกเนี้ยมันน่าขึ้นมากเลยแก ตรงนี้ไม่ได้ อ้าวมึงหันมาแต่เมื่อไหร่เนี่ย มึงยิงกันสิ ยิงสิกูรอดูอยู่ ช็อตสวยๆเฮ้ยมีสิทธิ์ลุ้นเนี่ยว่าคะแนนถึงสวยครับ เหลือเท่าไหร่เนี่ยเหลือ8รูปชิว ว้ายไม่โดน ยิงปืนกากจะไงให้กูสอนไหมเนี่ย Battlefield เว้ย สวยนั่นแหละ อย่ามีแถบข้างล่างนะ โอ้เสียงเพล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  มาเลย ยิงกันไม่ดีอย่ามายุ่งกู ยิงกันไป เฮ้ยเดี๋ยวมันมาทางผมมันมาทางผม <laughs> เฮ้ยโอ้โหขาหัวไปนิดเดียว มึงยิงกันยังไงไม่โดนเนี่ยฮะเฮ้ยกูถามจริงไอ้เหี้ยกูนี่แม่งก็เล็งแต่กูโอ้ยสวย โอ้ตายติดหลังติดติดอะไรเลยติด มึงก็มาหาแต่กูเนาะ มาที่หลบกัน หลบหลังฮอเลยปลอดภัยสุดละ ขอเห็นหน้าชัดดิเอ๋ ฮัลโหล โอ้ตัวใหญ่จังเลยพ่อคุณ เฮ้ยคะแนนล้นนะผมว่ารอบนี้น่าจะทันเลยแหละ <laughs> รอบนี้ได้เลยแหละคะแนนล้นขนาดเนี้ย เฮ้ยไม่คิดว่า 1.5 กะโหลกน่าจะเจอตัวใหญ่เว้ยได้อีกรูปหนึ่ง เฮ้ยตามธรรมเนียมเราต้องเซลฟี่เว้ย มาแด้ ตอนนี้นะครับสัตว์ประหลาดที่อยู่ด้านหลังผมมันกำลังเข้ามาหาผมแล้วไปแล้วจ้า เร็วอย่าเพิ่งอัดกูอย่าเพิ่งอัดกูไปกลับบ้านเราเอ้ยได้ memory ไว้ความกล้าหาญโอ้โหแม่งตัวยังใหญ่เลย <laughs> เฮ้ยผมว่าผมน่าจะจบคลิปตอนนี้วะเท่าไหร่วะเนี่ยแม่งมีครึ่งชั่วโมงละ <laughs> ไม่ตื่นเต้นเหรอ 2,500 แต้มผมว่ายังไงก็เกินแม่ง500 up รัวๆเลยเมื่อกี้ ไปขอดูคะแนนหน่อยสิ เช็ค result เช็คสิ <coughs> เอ้ย660แต้ม <laughs> ศพปิว <laughs> แม่งจังหวะโคตรดี เออนี่ตาทหารมา ไอ้เนี่ยโคตรสวยเลยภาพนี้อยากได้เดี๋ยวผมจะโหลดไปข้างนอกแล้วนายทำเป็นภาพปก ไอ้รอบนี้โดนอัดเลย สุดยอดคะแนนยังไงก็เกิน น่าเรียบร้อย คะแนน 5,600 โดยรวมนะ Object Complete ได้เงินมาเท่าไหร่ ได้เงินมา150นะแล้วผมจะเอารูปไหนดีเราสามารถโหลดรูปตรงนี้ออกไปได้นะฮะ กด Gallery ก็ได้ มีเปล่าไม่รู้ ไม่ได้ใช่ไหม สงสัยต้องจิ้มมาตรงนี้ว่ะ เวลาจิ้มมาตรงนี้ก็ได้ กด E เนี่ยเลือกรูป เนี่ยรูปนี้สวยเอารูปนี้ดีกว่ารูปนี้ไปกดดาวน์โหลดโอเคมันเด้งไปที่หน้าเดสก์ท็อปแล้วก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะ ตอนแรกกะให้ถึง3กะโหลกแต่ว่าน่าจะยาวเกินนะครับเดี๋ยวมาต่อกันที่ part หน้าแล้วกันฮะโอเคครับสำหรับวันนี้ผมโกแบ็กชูเตอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะใน EP หน้านะแล้วเจอกันนะมาตาเนกุบายจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายจ้าบาย <laughs>